ร้านเปิดใหม่ เออ ร้านเปิดใหม่ในโซเชียล แต่อาจจะขายมานานแล้วเนาะ เออ เป็นธุรกิจตัวใหม่นะคะแบบใครจะไปอุดหนุนก็ได้นะ เออ ตัวนี้นะ เป็นร้านขายปูนปั้น อืม ร้านปั้นน้ำเป็นตัวนะคะ แม่ไก่วดีจ้า นะ <coughs> งานนี้ไม่รู้ใครหลอกใคร พี่เจี๊ยบ หนูนะมีความรู้สึกว่ามันทะแม่งทะแม่งไหม เพราะอะไร เพราะว่าผู้ชายเขามีพันธะมีครอบครัวมีภรรยาอยู่แล้วอะแล้วอยู่ดีๆจะมาจะมาคบแบบเนี้ยพี่ทวินนะคะ อืม ร้านขายของเก่าหรือเปล่า ร้านขายของเก่าจำเป็นจะต้องเก่าตามตามของ <laughs> เออ สมบัติเก่าเจ้าคุณปู่ให้มาห้ามทาสีใหม่อ๋อแต่อนุรักษ์ไว้ อืม อนุรักษ์ความเก่าแก่ไว้ใช่ใช่ไหมอ๋อ ต่างคนต่างต้มเดี๋ยวก็เปื่อย <laughs> ผีเจอผี ร้านขายฝันมั้งมอลลี่ใช่ไหมเชื่อเหอะ แววเป็นโสดอีกครั้งกำลังกำลังมา พี่บิน อีหยวกเหรอจะเป็นโสดเป็นโสดอ่ะ ตอนนี้มันตอนนี้มันก็ยังไม่ได้สละโสดนะ อืม สวยและรวยมากลงตัวเองจ้า ตอนนี้มันก็ยังไม่ได้ถือว่าสละโสดนะ ก็ถึงว่าไม่รู้ใครจะหวังสมบัติใคร ต่างคนต่างอ่านกินกันเนี่ยเลยพี่ไว้สิบห้า อืม นะ อ๋อ ผู้ชายคงหวังสิบสามอ๋อสิบสามล้านอ่าล้านสามแสนมั้งเออ หวังจะได้ อ๋อ ค่ะ ไม่ มันก็มีความหวังให้หวังได้หลายอันอยู่เด้เฮือนก็สองหลังสามหลังเนาะรถก็สี่ประตูแล้วเมีย พี่ก็เป็นสะใภ้จีนแท้ๆนะ ประเพณีเขาเยอะสะใภ้ต้องอยู่แบบนี้ไม่ผ่านค่ะ เออ สะใภ้ต้องอยู่ แบบนี้ไม่ผ่านค่ะมาสันดิบ่ผ่านกระตั้งกระเตอันยังแหละ เออ ตั้งแต่ว่าจะเฮ็ดอัน อันงานบ้านงานเรือนเลยล่ะ อืม เชื่อเหอะไม่มีใครหลอกใคร ไม่มีใครหลอกใคร เขาเต็มใจคบกันอย่างนี้เหรอ อืม ช่วยกันทำมาหากิน อืม คุณนายแม่ยังยันว่าใช่ลูกสาวคนสวยยังแถว่าบริสุทธิ์อยู่เด้อ หมายความว่า เขากินจิ้มจุ่มกันแล้วเหรอแม่ไก่หืมนายแม่ นายแม่นะบอกว่าลูกไปกินจิ้มจุ่มกันแล้ว แต่ว่าลูกยังบอกว่ายังบริสุทธิ์อยู่อย่างนี้เหรอ อ๋อแสบ อืม ถ้าร้านอยู่แถวจตุจักรจะเป็นร้านเช่าเพราะเป็นที่ดินของการรถไฟอ๋อคุณบ้านวิเศษนะคะ น่าจะเป็นเช่นนั้นนะคะ ถ้าสมมุติว่าเป็นของตัวเองน่าจะมีการปรับปรุงแล้วเนาะ อันนี้น่าจะเป็นการเช่านะคะ อืม แม่นบอ เออถ้าเป็นของถ้าเป็นกรรมสิทธิ์ของตัวเองเลยต้องมีการปรับปรุงหรือว่ามีการเอ่อ ทำให้มันดูดีกว่านี้ไหมอืม ผีหลอกผีทั้งหมู่บ้านดีอยู่สามคนสี่คนพี่ปอป่าสี่คนมันว่าน่ะอืมทั้งหมู่บ้านแปลกอยู่สี่คนแล้วก็ดีอยู่สี่คนนะจ๊ะอืมกูแอบกินก็ได้ไม่ผ่านก็ไม่สนใช่ไหม ไขว่วางสั่นเหรอพี่นิพาอืมสะใภ้จีนตื่นเช้าหุงข้าวถูบ้านซักผ้าดูแล อ่าการอยู่การกินเป็นแม่บ้านแม่เรือนนอนดึกตื่นเช้าอืมเป็นสะใภ้จีนน่ะอืมเขาไม่ได้ชอบคนขี้เกียจเด้อสิมาสี่นิ้วอยู่คือตอนนั้นตอนได้ผัว ได้ได้ผัวอันคนบ้านกกกล้วยบ่ได้เด้อจ้าอืม ทุกสิ่งทุกอย่างต้องแบกรับนะคะเออถ้าจะเป็นสะใภ้จีนน่ะแต่คิดว่ามันคงไม่ได้หมายหรอกมันคงไม่ได้มาสนใจหรอกเออเพราะมันไม่คิดว่ามันจะไปเป็นสะใภ้เขาอยู่แล้วคือต่างคนต่างอ่านกินกันคิดว่าแค่จะหลอกล่อเอาผลประโยชน์ซึ่งกันและกันอย่างนี้แค่นั้นเองหนูคิดว่าเขาคงไม่จริงจังอะไรขนาดนั้นหรอกเพราะอะไรเพราะผู้ชายอะก็มันมีพันธะอยู่แล้วไงเออผู้ชายมีพันธะอยู่แล้ว หรือว่า อืมบ้านตัวเองไม่น่าปล่อยให้โทรมขนาดใช่ค่ะเออนะอู้คอมเมนต์มันบอกขึ้นเมื่อกี้นี่อืม <coughs> ไอ้โต้งบ่เคยพ่อ ของแปลกของสิแสบเนาะเออ <laughs> อ่าห้องเครื่องนางหายแล้วโบเออหายแล้ว พร้อมบวกพร้อมบวกอืมนะ อ่า และหรือว่า หรือว่าอ่าหลวงอ่ะคนที่เป็นหลวงอ่ะจะยอมเหรอจะยอม เอ่อ ทิ้งพันธะให้เหรอบ่มีทางหรอกหนูว่าอยู่กันป่านนี้แล้วอืม นะอยู่กันขนาดนี้แล้วเออ แม่ผัวว่ามันสิ เดี๋ยวมันถอนหมอยแม่ผัวออกมาเลี้ยง <laughs> อ่ามิตรเจอมิตรใช่ไหมพี่อิดอืม นะ เออต่างคนต่างหวังผลผลประโยชน์หนูก็ว่ากันแหละหนูคิดว่าเออก็คบกันแบบ หรือหรือถ้าไม่หวังผลประโยชน์ก็เพียงแค่ว่าชโลมใจ ในช่วงที่เหงาเหงาอะไรแค่เนี้ยเอออาจจะเป็นไปได้แค่นั้นเองอืม อ่า มันเคยพูดบอกว่าจะไปเป็นสะใภ้จีนอืม คุณปีใหม่นะคะสวัสดีค่ะอืม สะใภ้จีนต้องทำมาหากินเก่งขยันงานบ้านงานเรือนแมนพี่มินิ ข่อยก็เคยได้ยินมาอยู่เด้เออนะใช่ใช่คุณเหงียนฟ้าต้องอยู่ในกฎระเบียบของเขาฟังได้อย่าเถียงมีอีกเยอะนะแมนบ่อืม คุยอะไรกันนี่คุยกับโอ้ยอยากเป็นสะใภ้จีนอยากเป็นลูกไผ่คนจีนแหละเนาะเออนะ อยากเป็นนั่นลูกไผ่คนเจ๊กคนจีนนะเนาะเออเป็นจังไดพี่อุ้ยเจ้านั่น <laughs> สมัยนี้ รวมหัวให้ผัวดูดสูบเงินกิ๊กเยอะเด้อหลวงนั่งใช้เงินค่ะใช่ไหมแม่ไก่แต่ว่า อีหยวกเนี่ยมันก็จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันสิหลงกลให้ ให้คนพวกนี้สูบเลือดสูบเนื้อบ่ หนูรู้สึกว่าปอบเหลืองน้องหนองไหลวันนี้ <laughs> หลงตัวเองอย่างหนักคนอะไร <laughs> โอ้ยซื้อน่ะเมีย ปอบเหลืองหนองไหลบัดนี้เออเอา สวัสดีนะคะเออ เห็นว่า ว่าที่สามีจะซื้อรถให้ลูกสาวอยู่นะอ๋อ เหรอ <coughs> พี่เจี๊ยบ รถ รถอันเก๋งสีแดงป้ายแดงนี่คือคนนี้เหรอจะซื้อให้เหรอ อืมไปปรับปรุงร้านค้าก่อนไหมคะ <laughs> โอ้ยเนาะเออเออผู้ชายถ้าจะแย่น่าจะถึงขั้นต่ำเห็นอี <laughs> มีเงินน่าจะหวังมาหลอกมากกว่าอืมก็ดีนะตีตีตีขาวขาวเออสเปคข่อยอยู่ตีขาวข่อยไปได้ตี มันก็บ่ตีเลยเออมันล้าวเนาะอืม <laughs> สะใภ้จีนส่วนมากเมียน้อยต้องมีเงินหาเลี้ยงช่วยเมียหลวงเท่านั้นแมนบอพินิจอ๋อแสดงว่าถ้าเป็นอัน เชื้อสายจีนนี่เขาก็ยอมให้มีน้อยมีอะไรกันอยู่ใช่ไหมอืมในเรื่องของคู่ครองกันอะ เออเมนเมนเมน เคยเบิงอยู่ อันซีรีส์จีนน่ะ อืมขนาดฮ่องเต้ก็ต้องต้องมีอะไรนะมีฮองเฮาแล้วก็ต้องมีสนมมีมเหสีมีสนมนู่นนี่นั่นหลายหลายลงมาใช่ไหมเออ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  ทำอาหารเสร็จต้องเรียก ทุกคนทานอาหารผู้ชายไม่น่าซื้อรถให้ใหม่นะดูสภาพบ้านดีดูก็วายอยู่